สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่บ้านแม่ลายอยู่นะครับตำบลแม่ลาย อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับ มาเจอฝูงวัวท่าน ของเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นข้าราชการเกษียณเก่านะครับ เป็นข้าราชการตำรวจนะครับซึ่งเกษียณไปสองสามปีที่ผ่านมานี่ครับ เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับท่านนะครับ พอดี ได้รู้จักมักคุ้นกับท่านนะครับ ก็เลยจะจะไปขอสัมภาษณ์พูดคุยกับท่านนะครับ ฝูงวัวฝูงนี้ก็เป็นลูกผสม ไทยใหญ่บามั่นนะครับ มีประมาณสัก แปดเก้าตัวนะครับ ก็ทราบมาว่า ท่านตั้งใจซื้อมาเลี้ยงให้เขาเลี้ยงจ้างนะครับ แต่บังเอิญว่าคนเลี้ยงจ้าง ไม่ ไม่ไม่เลี้ยงนะครับ ก็เลย ท่านก็เลยต้องมาเลี้ยงเองนะครับฝูงวัวของท่านก็อยู่นี่ประมาณ เก้าตัวนะครับ ท่านเป็นข้าราชการตำรวจนะครับ ร้อยตำรวจเอกนะครับ เกษียณอายุราชการมาประมาณ สามสี่ปีนี่ครับ แล้วก็ จะมา ซื้อวัวมาให้คนเลี้ยงนะครับ แต่ปรากฏว่าคนเลี้ยงเขาเขาไม่เลี้ยงครับ ท่านจะเลยจำเป็นต้องมาเลี้ยงเองนะครับ นี่ วัวของท่านก็สวยๆนั้นครับ เป็นวัวไทยใหญ่ลูกผสมบราห์มันนะครับ สวัสดีครับผู้กอง
ไปทางไหนมาเนี่ย
<laughs> นี่ครับ เอ่อมาแอวหาคนเลี้ยงงัวกะ
เออก็นึกว่าไผ ก็
เดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์กันเด้อถ้าเกิดจะได้มาจะได้ถึงมาเลี้ยงงัว
มันมันมัน
พี่จางสวัสดีครับ
ครับครับครับ
พี่อันชื่ออย่างก็ครับ
อุดมศักดิ์
อุดมศักดิ์อืมพี่อุดมศักดิ์นี่ชื่อเล่นว่าพี่จางนะครับ ท่านเป็นข้าราชการตำรวจเกษียณนะครับยศร้อยตำรวจเอกนะครับเกษียณอายุราชการมาประมาณสองสามปีแล้วนะครับพี่กึดจะได้ถึงมาเลี้ยงงัวนี่
เวลาว่างมันมีนักเก่ง
เวลาว่างไม่นักงอมเลย
อย่างเออ เออแต่ก่อนก็ให้เขาเลี้ยงไว้แล้วก็พอดีก็งัวมันแพร่มันอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ครับ
เขาก็เลยว่าเออเนี่ยมันมัน
อืม มาเลี้ยงเองดีกว่า
เออขายไปว่าขายไปว่านั่นก็มีขายไป
แต่ก่อนนี่ปีปีซื้องัวไปให้เขาเลี้ยง
ห้าตัว สามแม่ก่อนก่อนเกษียณนะปีซื้อไว้เนี่ยปลาเขาไว้เนี่ย
อ๋อ ครับ
คราวนี้มันแพร่มาเนี่ยไปสิบปลายเนี่ย
อืมพี่ซื้อไว้ตอนนั้นนี่กี่กี่บาทเนี่ยสามแม่นะ
ปีลูกสาว สามแม่
สามแม่ประมาณตั้งประมาณต่อได้นะ
สามผู้แม่ลูกนะประมาณแสนปลายประมาณ
ครับ
ประมาณแสนสามเนี่ยสาม
ประมาณตอนถ้ารวมตอนนี้ก็ประมาณสักห้าปีที่แล้วถึงเหรอ
อืมใครจะถึง
ครับตอนนี้ได้ทุนคืนแล้วยังนี่แสนปลายนี่
แสนปลายปีคืนแล้ววันนั้นปีขายไปแสนเอส
แสนเอส
ไปขายไปก่อนนั่นงบปอนั่น สี่หมื่นสี่แล้วก็ไอ้ตัวน้อยแหมหมื่นสี่หมื่นห้าเนี่ย
ก็ได้มาแสนหกแสนเจ็ดละตอนนี้
อ่าอ่าประมาณ ก็เลยประมาณ
คืนทุนหมดละ กลายเป็นว่าที่เหลืออยู่นี่เก้าตัวสิบตัวนี่เป็นกำไรล้วนๆ ไปไปจ้างไว้ไปอยู่ใกล้ๆงัวก็ได้กลัวงัวไปไกล มันจะไปเข้าฝูงของฝูงนั่นก่อนนี่
<coughs> ไหน
ไปงัวของพี่
ว่าจะเป็นหยัง
อ๋อก็ก็เลี้ยงด้วยกันใช่ก่อน
สมนะ พูดเถอะกับมันก็ไปด้วยกันนั่นแหละเพจนะ
อ๋อ
พี่ก็อยากจะขายเหมือนกันพอดีเพราะนั่นพอดี ไอ้ตัวน้อยจะแต่งงานนี่นะไอ้ตัวน้อย
ครับ
ลูกบ่าวเนี่ยอยู่ศรีซัก
ครับ
เลยย้ายขึ้นไปเมืองเชียงไฮ้ละไปอยู่ที่แคว้นปุ่นปุ่น
อ๋อ ครับพี่จะขายจะได้ในขายยกฝูงหรือขายเดียว
ปีเนี่ยใจแต่ก็อยากจะขายยก ยกฝูงนะมันจะว่านะเขาก็ นิ้วนักแหละนะเพจแต่ว่า
อืม ครับ ยก ยกฝูงนี่กี่ตัวนี่พี่ตอนนี้
เขาจะงอม มันมันต้องอยู่ในสี่ห้าตัวเฟซเขากับปันว้าเขาก็มาถาม
อืม
พอบอกขายมันเตี้ยแล้วเฟซมันต้องเนี่ยเดี๋ยวล้อมัน
อ๋อจะล้อเกิดไงก็ขาย
ออกลูกกัน แม่นขายกู้ไม่ลูกอย่างนี้นะมันจะได้มันจะได้ราคาน้อย
อืม ขายกูไม่ลูก ครับครับ อืมก็ตอนนี้นี่ต้องประมาณกี่เดือนแล้วนี่
มันมีตัวที่จะเกิดนี่ ไปเนี่ยปูนตัวนั้นไอ้นั่นตัวหันหน้าหันหน้านะ
ครับ
แล้วไอ้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวตัวเหลืองนี่นะ
อ๋อแม่โบดแม่โบดปุ้นตัวหนึ่ง
จะเกิดละ อ่าอ่า
อ่ากับตัวน้ำหน้านี่จะก่อน
ไอ้ตัวตัวนี้ตัวนี้
อ๋อตัวแม่แม่สาวนี่นะ
ไอ้มันนี่ได้ต้องหมดละ ไอ้ตัวเหลืองนี่นะไอ้ตัว
อ๋อตัวเหลืองเนี่ย
เปียลูกไปยมมันนะนะสมัยปีอยู่ไม่ยมนะ
อ๋อ
ชื่องัวหน้าตัว
อ๋อ ถ้าขายตอนต้องนี่บ่ขายเตื้อเราเกิดอย่างเดียว
เพราะว่าเอาไว้ไว้ไว้พ่องเพื่อห้องง่อมไปเลย
อ๋อจะเอาไว้พ่อง
อืม
พี่จางจะเก็บตัวได้ไว้นี่
ไม่มุกเดี๋ยวนี้
แม่มุกนี่
มูน้อยๆมันนี่นี่นะ
อ๋อจะเก็บตัวน้อยไว้เราจะขายงัวชุดงั้นออกอีกนะ
อืมอันนั้นก็ต้องแล้วนะไอ้นั่นไอ้ตัวนั่นก็ต้องของสาวอ่าต้องของสาว
ไอ้ไอ้ตัวขาวนั่นนะ อืม
ตัวห้าตัวเนี่ยตัวมันต้องเนี่ยนะ
ครับ
นี่
วัวพี่จางนี่ทำไมได้แต่ตัวเมียนี่ <laughs> เอ๊ะ โอ้ยลูกของวัวพี่จางนี่ได้ตัวเมียล้วนๆเลยอ่ะ ไม่มีตัวผู้เลยท่านผู้ชม
ตัวผู้สองตัววันนั้นมันไปละแต่หมูตัวห้องเอาไปนั่นนะ
อ๋อ ขายผู้ก๊อกไปแล้วจ้ะก่อน
น้อยน้อยกว่านี้น้อยยังบ่ถึงขวบเลย
อืม
ยังบ่จานมไปแต่แม่นพุ่นอ่ะ
ครับอ๋อขายไว้เป็นกู้ไม่ลูกไป
แม่นแม่นแม่น
อืม โอ้แล้วแล้วแม่โบดนั่นดูแม่โบดขาวพุ่นเนาะ
ไม่พูดได้นะ
ครับนั่นก็จะปล่อยไว้
นั่นแหละเอาเอาแหลกเขามา พี่ว่าจะเก็บเอาไว้พอลูกมันสัก
อืม อ๋อจะเก็บแม่มุกใหญ่นั่นครับตัวน้อยๆไว้
จูเปีย
เราจะปล่อยแม่ใหญ่สี่ตัวนั่นอีกตัวน่ะ
ตัวห้าตัวแล้วตัวห้า
เออสี่ตัวห้าตัวแล้วสองตัวที่นอนพุ่นหนูปัจจัยกัน
<coughs> บ่จะเบียนหัวเขาหัวของไอ้
อืม
หมูยุ่นลำพู
มันมีมันมีวัวท้องอยู่ท่านผู้ชมครับพี่จางก็จะปล่อยหลังจากที่มันเกิดลูกคลอดลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะขอเบอร์พี่จางไว้นะครับแล้วก็จะ ท่านใดสนใจก็ ลองโทรมาติดต่อพูดคุยกับพี่จางดูนะครับเผื่อ มาดูวัวแล้วถูกอกถูกใจก็ต่อรอง
มันมีหัวหมูหมูเดียวกันก็เยอะ
อืม
คือเขาจะขายนะ
มาต่อรองราคากับท่านนะครับเดี๋ยวผมจะขอเบอร์พี่จางไว้นะครับ ท่านก็จะปล่อยไปบ้างเพราะว่า อยากเลี้ยงจำนวนน้อยตัวนะครับดูแลง่ายนะครับ อืมนี่ชีวิต ข้าราชการ
ไป
เอ่อเกษียณอายุราชการมานะครับ ก็มาเลี้ยงวัวอยู่นี่ครับท่านผู้ชมครับ เอ่อ ท่านก็สะสมมาก่อนที่จะเกษียณแล้วนะครับ อืม
กระก่อนก็จ้างเขาเลี้ยง
อ๋อท่านเคยเลี้ยงจ้างเขานะครับ
หลัง
เอ้ยท่านท่านจ้างเขาเลี้ยงนะครับ ท่านจ้างเขาเลี้ยงแล้วก็ตอนหลังมาคน
แยก แยกไป
คน คนเลี้ยงเขาก็แยกออกไป ท่านก็เลยจำเป็นจะต้องมาเลี้ยงเองนะครับ อืม
ถ้ามีคนเลี้ยงเขาก็เขาเลี้ยงไปเหมือนกันนะ
อืมท่านบอกว่าถ้ามีคนจะเลี้ยงท่านก็จะมอบให้ไปเลี้ยงเหมือนกันนะครับ อืม นี่ครับ วัวของท่านสวยๆนั่นเลยครับ เป็นไทยใหญ่ลูกผสมแล้วนะครับ
ไม่เลย
อืมโครงสร้างดีๆครับไทยใหญ่โครงสร้างดีครับท่านผู้ชม ตัวส่วนลูกนี่เป็นลูกผสมบามันไปหมดแล้วนะครับ นู่นก็เป็นแม่โบ๊ทนะครับ นี่มี บ้องมีลึง ไปหมดแล้วครับลูกเขา ตัวเล็กๆพวกนี้ครับมีบ้องมีลึงสวยงามหมดแล้ว พี่จ่างบอกว่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ในพวกตัวเล็กๆพวกนี้ครับ เพราะมันเป็นลูกผสมบามันนะครับ มีบ้องมีลึงสวยงามหมดแล้ว นะครับ ปีบ่ได้ล้อมลวดล้อมอย่างไรก็ปล่อยเดินบ่ได้นี่
นี่นะกลางวันเนี่ยนะที่ไม่ได้ล้อมอ่ะ
ครับ
พูดที่
อืม
พูดในสวนมันนะสวนปียูเนี่ยปลาซักเนี่ย
อ๋อสวนปีอยู่ไหนนี่แหละ
เออแปลงหญ้าก็มีก็ว่าเขา ว่าไว้ว่าเขาไปไหนนะเพื่อนเขาก็เอา
ครับ เอาไว้เฮ้ถ้ามีเวลาก็ปล่อยออกมาที
เอาไปกินเออ แม่นแม่นแม่น
อืม โอ้ อย่างสวยท่านผู้ชมวัวท่านถึงจะเป็นไทยใหญ่นะครับ ตัวโครงพวกนี้ก็จะเป็นโครงสร้างใหญ่มากครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดี
โครงสร้างดีครับ แต่ลูกของเขาไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ นี่ ลูกของเขาเป็นลูกผสมบามันไปหมดแล้วครับนี่บ้องมีลึงสวยงามหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นโบ๊ทด้วยครับ นี่เป็นโบ๊ท สวยงามครับโบ๊ทไม่ครบนะครับ หูยังไม่ดำแต่ก็ แข้งขาหางดำไปหมดแล้วนะครับ ชีวิต วัยหลังเกษียณของท่านนะครับ มาเดิน เป็น เกษตรกรเลี้ยงวัวไล่ทุ่งครับท่านก็มีความสุขของท่านท่านว่านะครับ นี่วัวของท่านก็เริ่มนอนละ มันท้องแก่ครับแม่นั้นนะครับ เป็นแม่ แม่มุกนะครับ เป็นแม่มุกท้องแก่ เริ่มเดินไม่ค่อยจะเดินไกลแล้วนะครับ นี่พี่จางท่านก็ ไปดักตามข้างทางนะครับ ผมก็เรียกกันสี่ห้าตัวครับ
ไอ้น่ะ ไอ้หนองกับ ว่ามึงสองอำเภอสองก็ชอบงัวแดงนะ
ครับน้องตอนนี้เริ่มเลี้ยงงัวเลย
หนองว่าผมไปซื้อไงนะพี่ผมก็ซื้อไว้เหมือนกันนะไอ้
อ๋อ
ตอนแรกก็เอา เอาเจ้าไอ้นี่ไปละเอาเอาเจ้าไอ้ จะยาเหรอ
อ๋อปีหญ้าเอ้ยพี่น้องแกขายเจื้อหญ้าครับทำแปลงหญ้าขายพันหญ้าครับ
อ๋อไอ้เจ๊เกาปีเจียวหน่อย
อืม
โอ้พี่จางเนี่ย
ข้าราชการตำรวจ ตอนนี้ก็ต้อง มีอาชีพเสริมด้วยครับ อืมบางท่านก็ปลูก ปลูกหญ้าขายเมล็ดนะครับหญ้าลูซี่หญ้า ต่างๆนะครับ ขายเมล็ดพันธุ์หญ้าลูซี่ พี่จางก็เคยไปซื้อกับ อ่า ตำรวจนะครับที่ปลูก เมล็ดพันธุ์หญ้าขายนะครับ
เลี้ยงวัวถ้าไม่ตังนะซื้อไว้เถอะฝากเขาเลี้ยงไว้
อืม สุดยอดครับ
พี่กาเหลือง เหลือง พี่เร็ว
โอ้ตัวเมียตัวนั้นชื่อเลืองครับท่านตั้งชื่อให้เลือง <laughs> ท่านบอกให้เลืองกลับ อืมนี่ครับชีวิตข้าราชการหลังเกษียณนะครับ ตัวโบ๊ทนอนตลอดครับมันมันมันคงจะปวดท้องมันนะท่านผู้ชม นี่ครับเดินไปสักพักก็จะนอนแล้ว <laughs> นี่ แม่แม่เลืองนะครับที่จางเรียกมันเลือง เลืองกลับเลืองกลับ <laughs> โอ้ ท่านก็ วางแผนไว้ตั้งแต่ก่อนเกษียณแล้วนะครับหาซื้อวัวเก็บไว้ จะให้เขาเลี้ยงจ้าง มันพอดีมันมี อุบัติเหตุทางการเลี้ยงนิดหน่อย <laughs> เจ้าของไอ้คนเลี้ยงอ่ะไม่ไม่ยอมเลี้ยงต่อแล้วก็เลยท่านก็ต้องมาเลี้ยงเอง แต่ท่านก็บอกว่า ท่านอาจจะแบ่งจะแบ่งออกขายอยู่นะครับ รอชุดนี้ครับน่าจะเป็นชุดนี้เกิดนะครับท่านจะแบ่งขาย แล้วก็ใครที่ อยากจะ มา มาเลี้ยงจ้างวัวของท่านนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดแพร่เนี่ยก็มาติดต่อ ลองมาติดต่อพูดคุยกับท่านนะครับเผื่อ จะเอาไปเลี้ยงจ้างได้นะครับ เดี๋ยวส่วนการตกลงข้อตกลงการเลี้ยงจ้างจะแบ่งกันยังไงจะ ยังไงก็ต้องโทรคุยกับท่านนะครับเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรของพี่จ่างนะครับไว้ให้ท่านติดต่อนะครับ วัวของท่านก็สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับ พี่จ่างต่อนะครับเรื่องเกี่ยวกับการ ซื้อขายแล้วก็การเลี้ยงวัวจ้างนะครับว่าท่านจะ มี มีเอ่อ มีแผนยังไง จะให้เลี้ยงยังไงเลี้ยงทั้งหมดหรือว่าแบ่งไปเลี้ยงนะครับ นี่แม่มุกนี่ก็ กินไปนอนไปนะครับ
ไอ้เจ็บก็
ครับใกล้ใกล้เกิดละ พี่ พี่ว่าถ้ามีคนใครเลี้ยงจ้างพี่ก็จะให้เขาไปเลี้ยงจ้างเอง
แม่น มัน มันนะก็คือลักษณะเขาเลี้ยงจ้างเหมือนเขาเลี้ยงเนี่ย
อ่า
เขาเลี้ยงเนี่ยเขามันได้กินเต็มที่งัวมันได้อ้วน
เนาะ พี่ไปเลี้ยงจ้างอยู่ก่อนเผื่อมีคนมีคนดูคลิปนี้เขาจะมาใครไปเอาไปเลี้ยงจ้างเอพี่จะให้เขาก่อน
แม่น
อ๋อพี่ถ้าสมมติว่าคนดูเขาสนใจอ่ะจะติดต่อพี่ได้จะได้มีเบอร์โทรก่อนครับ
มีมีมี
เบอร์อย่างครับพี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปด
หนึ่งแปดศูนย์สี่
หนึ่งแปดศูนย์สี่เนาะ เอาเฉพาะคนในในเขตเมืองแปร่นี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นไก่แท้กับโอ้บ่พอนะเอง
เอ่อท่านก็ยังเป็นห่วงอยู่ท่านผู้ชมท่านก็อยากให้ ในพื้นที่ อำเอ่อแถวอำเภอเมืองแพร่เนี่ยครับเอาไปเลี้ยงนะครับเลี้ยงแบ่งออกไปเลี้ยงจ้างนะครับส่วน ตกลงว่าจะแบ่งกันยังไงเกิดลูกมายังไงนี่ก็โทรมาคุยกับพี่จ่างนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรของพี่จ่างไว้นะครับ วันนี้ได้มาพูดคุยกับคนรู้จักนะครับมีความรักวัวเหมือนกันด้วยครับ
นี่ น่าสบายนะผมมาเลี้ยงเนี่ยผมผมเนี่ยคำนี้น่ะเนี่ยประเภทอ่ะโอ้เดี๋ยวมีหลายมีเยอะเลยวัว
อ๋อฝูง ฝูงนั่นนะ
เออ
แต่ก่อนเขา
ส่งลูกจบ ไปครูอ่ะไปในประจุละ
อ
แกืนะ
มครับ
ครับก็เลี้ยงแฮมแกนะ
อืม
มันไม่มีเวลาไปไหน
ใช่ครับ
เลี้ยงวัวนะถ้ามีคนเลี้ยงเออผมมีคนแตนอย่างโอเคอยู่
ถ้า ครับ เวลาจะไปแอวไหนมาบอกบอกใครได้
แม่นมันจะ มันจะลืมมันจะขาดเปื่อนขาดอย่างไอ้เพศเนี่ย
แต่เอาเข้าคอกแล้วก็ไปหาเพื่อนหาฝูงได้ด้วย
อืมใกล้ๆเนี่ยได้กัน
<laughs> แต่เวลาเดินทางออกต่างจังหวัดนี่ก็จะลำบากหน่อย
แม่นแม่นแม่นเราต้องจ้างเขาเลี้ยง
เป็นห่วงเนาะ
แม่น
เพราะเขาเลี้ยงเขาละเขาก็ต้องดูแลเขาอย่างดีแต่เนาะ
แม่นแม่นเอาเปิดกินเต็มที่ยังไงเพศเนี่ย
อืม ครับครับ
บ้านมัวมันผอมอ่ะ
ครับ
ก่อนๆนั่นบ่ได้ลูกงัวเลยเพราะว่าจ้างเขาเลี้ยงไงนะ
อืม
เลี้ยงตามมีตามเกิดเลี้ยงบนแพะเนี่ยงัวมันผอมอ่ะ
อืม ครับ
เกิดออกมากระแตกเงี้ยปลาลูกไปตายเงี้ยยังเพศอ่ะมันบ่ได้
อื มอ๋อเอ่อคนเลี้ยงก็ต้องมี มีความหู้มีความหัก
อ่าอ่ามาหาตีให้มันกินยัง่เพศเนี่ยนะ
มีเอ อ มีความพ่อมีตัวเนาะที่ถึงจะเอางัวของพี่จางไปเลี้ยงเนาะต้องมีแป้งหญ้ามีอย่างน้อยเนี่ยเนาะ
นี่นี่หกหมื่นปลายเลยนะเขาซื้อนั่นแต่แล้วนะ
อืม
แต่ลูกมันงามอยู่
อ๋อนี่งัววัวของเกษตรกรด้านข้างนะครับพี่จางว่าซื้อมาหกหมัด น่าจะสามสี่ตัวนะ อืม
ตัวนั้นก็ตัวน้อย
ครับ ครับพี่จางครับ
ครับ
สวัสสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่จางครับมาพบปะพูดคุยครับโอ้ยดีใจมาเจอกันนะผมมาเจอว่าจะมาเจอพี่จางอยู่กลางทุ่งกลางนาเลี้ยงงัวแบบนี้ขอบคุณมากนะคร
อืมอืม คัรับครับครับ
บ โอ้สุดยอดครับพี่จาง ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็คงจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ